ล้างเห็ดอีกแล้วจ้า ไปหามาแล้วก็ล้าง เห็ดเห็ดพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดรวมหรือว่าเห็ดสมปีเนาะ หมายถึงเห็ดสมปีหมายถึงเห็ดหลายชนิดหลายสิ่งหลายอย่าง เห็ดหลายแนวว่าซั่นเถาะ อันนี้จะเป็นเห็ดเห็ดหนามอง หรือว่าเขาเอิ้นหยังเห็ดหยังนะ
เฮ็ดนั่นแหละ
เห็ดนาแลนามองหรือว่าเห็ดอันหยังนะ
อืม
มีฮอดเห็ดดิน หลายอย่างอยู่ อันนี้เห็ดปวกตาบพี่น้อง ดอกบากใหญ่ เนาะนี่
เฮ็ดน้ำมัน
นี่ ดอกน้อยในแกงแซ่บ อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดกอโคกหรือว่าเห็ดแดงนั่นล่ะ มันออกคันออกบ่หลาย
กำลังออกมาอย่างดอกน้อย
ล้างท่านผู้ชม นี่แหละอาหารเที่ยงบ่เป็นอาหารเช้าเด้พี่น้อง
สบายดี สบายดี
ไปหากับคู่แฝด
จ้า
ข่อยไปกับซีมอน สองคนยังบ่ได้เท่าอันพรไซซ้ำ
สบายดีพี่น้อง
ขี้ข้านเคี่ยแล้วบ่ได้ หาแต่ดอกบานดอกเห็นมัน
คันเทียนนะได้
อืม มันดอกน้อยเนี่ยมัน
อืม
บ่ทันได้พ้นดินหรือบ่ทันได้ โผล่จากใบไม้
เพื่อเพื่อโพนะเขา พอดีแกง
อาหารเที่ยงท่านผู้ชม พอดีแกงดอกน้อยมันน่ะแกงแซ่บเนาะ
อืม
นี่
มันแข็ง
บ่ได้มีแค่นี้เลยพี่น้องอันที่ล้างก่อนน่ะ ของซิมอนพรชัยน่ะ นึ่งแล้วอยู่ใน หวดในซึ้งพี่นะ นี่ เริ่มหอมห่วยๆแล้วนี่ เพิ่นนึ่งเห็ด
มัน
ดอกบานน่ะเพิ่นสินึ่งเนาะ ดอกตูมมันน่ะเพิ่นสิแกงว่าซั่น บ่มีเลยเอามาล้างน้ำหลัง นึ่งเห็ด อ่ะล้างล้างล้าง ไปหาเห็ดมา พากันกินข้าวแล้วนี่
ทอดไข่
ทอดไข่ เห็ดปวกน่ะหญ้าออกเศร้าออกแล้วพี่น้องมันเบิดแล้วเนาะ นอกจากรอรอบรอบใหม่รอบต่อไป
ออกอีใบรอบสุดท้ายแล้วบัดนี้
เนาะ
เห็ดปวกหน่อย ดอกดำๆ
เห็ดปวกใหญ่เห็ดปวกแต่หัวปี ออกรอบเมื่อกี้เห็ดปวกกลางเห็ดปวกน้ำแกง รอบ
โอ้ย
เขาออกหรือว่าเขาสุกนี่สิเป็นเห็ดปวกเห็ดปวกจิกเห็ดปวกดำๆอ่ะ เห็ดปวกน้อย
ออกกระสาบเนาะเห็ด
มื้อเช้ายายรุ่นก็ไปได้แต่เพิ่นไปหาแถวนี้แถวหาไกลๆ
นี่
อันนี้ว่าจะแกง
แกงแต่มันดอกจำในแซ่บ เผาแล้วก็แซ่บ
บรรยากาศดีพี่น้องว่าหันฝนตกปอกแปกปอกแปกไม่ได้มืดฝน และก็ลม
ตอนใช้ฝนสิมาอีกนะ
ฝนบ่ตกหลายมื้อเด้
เด็ดออกแล้วตีนมันนะขี้ดินในตีนมันนะ
น้ำท่วมอยู่เวียงจันทน์พู้นน่ะ เห็นแต่หลังคา ที่เขาเจ้าอ่า อันนั้นเด้ หม้องถนนคนเดินน่ะ ตลาดแคมของน่ะท่วมเบิด ส่วนใหญ่มันท่วมก็ท่วมทางภาคเหนือพู้นแหละพี่น้อง แถวเราบ่ได้ท่วมดอก มันบ่ได้ติดแม่น้ำ ไปหาก็พอได้อยู่ ได้บ่หลายแต่ว่าก็พอได้แกงเนาะ คนหาน่ะก็หลายหลาย
เห็นหลังเซลเซลมันจะ
แตกแซวๆ
มาจากบ่ได้ดำนาดำนาแล้ววันนี้
เห็ดก็คือสร้างบ่ออกช่วงเราแล้วดำนาเนาะ
อื้อหือ เฮ็ดมันอยากโอ้เฮ้ย
ตอนนั้นเพิ่นบ่ออกเดะ คันออกตอนช่วงนั้นน่ะสิได้ คนหาก็สิบ่ค่อยหลายเขาเจ้าดำนา อันนี้เริ่มเขาเจ้าเริ่มเริ่มดำนาแล้วแล้ว
เฮ็ดมันบ่ออก
เห็ดก็สิบ่มีหน่อไม้ก็บ่มีพากันไปหาแซวแซว
เฮ็ดออก
ว่าสิแกงพี่น้อง อันนี้เอามาหลังเนาะ แกงใส่ผัก อ่า ยอด ผักติ้วผักอีตู หอมหอม วันนี้ซิมอนพอไซงดไปเลี้ยงงัว ไปหาเห็ดเข้าป่า พ่อเพิ่นไปบ่
อืม เฮ็ดตาเพาะคันโตมันอันนั้นดอกบักใหญ่ๆนะ
เห็ดปวกตาบ สามดอกก็พอแกง
คันดอกมันใหญ่อะลิ้นสิบ่ดอก
ตำจี้ป่นท่านผู้ชม แต่ซุมื้อนี่บ่ค่อยเห็นดอกใหญ่ แต่กี้ดอกส่ำหมวกก็เคยเห็นนะ นี่ส่ำผาหมอนี่
แต่เก่าซ้ำนะ
ดอกเดียวนี่พอแกง อืม อืม ล้างล้าง เห็ดละโงกก็ออกบ่หลายดอก ออกตามดอกสองดอก
มันก็งดแล้วตะกี้มันออกมา
ปีนี้บ่แม่นว่าหยังนะ เห็ดหยังก็บ่ค่อยออกหลาย เพราะปานนั้น เมื่อก่อนนี่เห็ดอันแดงนี่ หาแถวเฮานี่ก็ว่าเต็มกระตา ซุมื้อนี้บ่ค่อยมีแล้ว
มันพ้นตกละมันไม่ยังไม่เฮ็ด
อื้อหือ ใส่พริกลงไป แกงเห็ดพี่น้อง มันก็แซ่บคนละแบบเด้ ตามด้วยผงอายิโนโมโตะ ปาดโอ้ยสิบ่ล้นเบิดบ่อื้อหือ
ใส่หลายใส่
เจ๊แหละอืม
<laughs> เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงให้มันหล่น
ดีแล้วสิบ่ได้สานะ ตามด้วยปลาร้าลงไปจ้า
<laughs> ปลาร้าในไหนะจ๊ะ
ปลาแดกตอนปลาแดกนอนนั่นเอง อืม
นี่ค่ะ จะกระลน
เครื่องปรุงก็บ่ได้มีหยังมากมายดอกพี่น้อง ใส่แต่น้ำปลาร้ากับผงนัว
แม่
แล้วก็ผักอีตู่ ยอดผักติ้วแค่นั้นพี่น้องจ๋า
ก็เสพแล้วค่ะ
ใส่พริกอุ้ยหอมแล้ว เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง
เสียเด้อสิบอกให้
เด็ดเอายอดมันนะ แกงเห็ดยั่วยั่วสีมือเจแหล่เพิ่น หังก็สิได้กินนั่นนี่เห็ดอ่าสามปีเห็ดรวมเนาะ
แม่
แต่เก่าได้กินแต่เห็ดละโงก เห็ดปลวก
มันเพิ่งเขาสิโอเค
นี่ตามด้วยผักอีตู่หอมๆเนาะ
หอมห่วยห่วย
อืม
สามสี่สี่
แกงผู้ดีนำอุจุ
พอดีสด
มามาพี่น้องหอมผักอีตู่
อืมหอมห่วยห่วย เป็นตาสิ
อืม แกงเห็ดพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ผู้ใดอยากแกงเห็ดมาเด้อ นี่ดอกน้อยๆแซ่บพี่น้อง แกงเห็ดฮ้อนๆเนาะ แซ่บ
ที่โมงอะ
ๆนี่ ข้อยยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่
กินข้าวกินกาแฟนะเจ๊ไปกินข้าวเช้า
กินรอบเดียวจบ อืม แกงเห็ดมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
แกงเห็ดแซ่บๆโอ้ยสดน้ำตักน้ำตักน้ำ
มีสะดวกจุ๊บจุ๊บ
อืม
นี่เจ้าค่ะก็ต้องอายทวนทวน
ลงมือลงมือ
มาเลยมาเลยพี่น้อง
แกงเห็ดฮ้อนๆพี่น้อง อันนี้คือกับข้าวเที่ยงนะจ๊ะ กับข้าวเช้ากับแมน แต่ซิมอก็ใส่มาแล้วกินแล้ว กินกับทอดไข่
พอดีกินข้าวเพลนเลย
ตื่นเช้ามากับพากันเลาะป่าพี่น้องก็ถือว่า เดินออกกำลังกาย สองสามกิโล
ม่วนจ้ะ คนแต่อยู่ชื่อว่าสวดอีกปาง
คนหลายอ่ะ
อืม
พี่น้องแซ่บเลยพี่น้อง มันก็แซ่บอีกแบบเนาะ
แม่น
แกงเห็ดละโงก แกงเห็ดปวก แกงเห็ดกอ เห็ดกอในหัวก่อน
ของพระท่านเขาจะ เขาอยู่ไกลหวยเขาไปอยู่ไกลหวย
บัดเมื่อวานแบบเขาสลอยแบบพัดได้เห็ดถ่านนะ มีเห็ดถ่านมีเห็ด สมปีอ่ะ อันนี้พัดได้แต่เห็ดอันนี้
ไปเห็นน้ำมอง
เขาไปหาจากเมื่อวาน เห็ดถ่าน อันนี้บ่เห็นจักดอกได้เห็ดถ่าน
อันนี้หลอกหัวใจ
เลาะแต่น้ำปลาติ๋วแดงนั่นละ หาหมองเดียว เห็ดถ่านนะเวลาแกงมันสีดำพี่น้อง
มันจะเสบไป
กินห่อนๆ
แกงเห็ดกินฮ้อนๆแซ่บ
เลือดเต็มตัว
เอาไก่เจียวขาวทำอะไร
เสือ
อะไรแล้ว
จับต้มเลยนะซิมอน
ใจหน่อยคือเอาเหือกคือยังไปเอาผม
สิฮอดเกี่ยวเขาอยู่บ่เนี่ย
ตัวนี้หน่อยนะครับกินคนเดียวอิ่ม
ลมลมพี่น้องบ่นี่ ลมเย็น ลมคล้ายๆคือเบิดฝนเนาะ
อืม
ลมคล้ายคือยามเกี่ยวเขาในลมอื้ออื้อ
ใครแล้วมันยังมาลม
เขาเจ้าว่าลมน้ำท่วม
น้ำขึ้น น้ำโค้งบานพังไปเวะน่ะ น้องมันใช่ แม่น้องเมยขับบ้าน
จะไปใส่ เข้าบ้านไปใส่บุ กำลังสิไปก็เลยอัน เฮ็ดมาแกง
บ่สบายก็เลยบ่เข้าบ้าน
มื้อนี้วันเสาร์แล้ววะ
ยำเติมกัน
เข้าพีลงป่ามาแล้วมื้อนี้มื้ออื่น
มื้อ
คนตายอีกแล้วพี่น้อง ในบ้านคนตายอีกแล้ว ตายเมื่อวานเหรอ เอาลงป่ามื้อนี้
ประกันภัยศพตัวก่อนนะยังบ่ได้เสียเนาะสอนต่อย
ยามเห็ดก็กินแต่เห็ด ยามปลาก็กินแต่ปลา
จักสิหาหยังเนาะ
หาหยัง เบิ่นหาแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง คันอาหารซื้อก็หมู
อยู่ตามตลาดก็มีแต่เฮ็ดเนื้อยำเลยจ้ะ
ไปตลาดก็บ่ค่อยมีหยังซื้อหรอก
เฮ็ดเต็มตลาดเนี่ย
ส่งให้ปวกก็มีแต่เห็ดปวกในตลาดก็มี
เฮ็ดเหนียวคือกันนี่
เห็ดปวกบานเขาขายอัน ถาดละ สิบพันกีบ เศร้าบาท
ชาวบ้านก็ยังบ่มีผู้อยากซื้อ เฮ็ดออกลาย
ไปเป็นตลาดดงมันก็มีแต่เห็ดปวกบานน่ะเต็ม จักไผสิซื้อ ชาวบ้านเฮาก็พอได้แกง คันออกหลายก็พอได้กินอยู่พี่น้อง พี่น้องจ๋าได้มาอันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้องจ๋า อันนี้คันมันออกหลายก็สิไปอีกอยู่อันนี้ก็ออกบ่ค่อยหลายหรอก ก็หาแซวแซว ก็เลยลองไปเบิ่งว่ามันสิได้หลายบ่ เนาะก็ได้พอแกงอยู่ มื้ออื่นก็คือสิบ่ได้ไปคันไปก็สิไปแถวใกล้ อันนี้พูนขี่รถไปหาไอ้พุ่น ไปแล้วพี่น้องสบายดี
บาย อือฮึ